โอ้ โอ้โห สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox กับ map Grow a garden นะครับผม ซึ่งณเพลานี้ พายุได้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เอ้ยทำไมรู้สึกว่าเดินใกล้ขึ้นทุกครั้งทำไมมันเดินหนีล่ะ เฮ้ยพายุหยุดก่อน คนบ้าอะไรวิ่งหาพายุมันอันตรายนะครับ แบบนี้ดู ว่าแต่มันจะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย ซึ่งในครั้งนี้นะครับ ก็ได้มีอีเวนท์ที่ดูไม่คล้ายเดิม ไม่คล้าย สุดท้ายก็ต้องส่งพืชกลายพันธุ์ไปให้เขาอยู่จริง ๆ สินะ ว่าแต่ในกระเป๋าผมมีอะไร อ๋อ ผมมี daylight ดัฟโฟเซียเปียกกับ daylight นะครับ อุ๊ย โอเคลองให้ไปแล้วกันนะ เอาไปให้หมดเลย ปรากฏว่ามันเพิ่ม 12 พืช เพิ่ม 5 พืชได้แค่ 12 แต้มเองเหรอ โอ้ เราต้องใช้พืชกลายพันธุ์ไปให้เขาอีกนะครับ ว่าแต่เจ้านี่มีอะไร เจ้า Silent Elf เจ้าเอลฟ์เงียบ เราไม่สามารถคุยกับมันได้ มีประทัดคริสต์มาส โอ้ แต่ทำไมมันของแพงจัง ผมอยากได้ไหมเนี่ย อุ้ย ของขวัญกล่องคริสต์มาส100 ล้านกว่า เออ เรายังไม่ได้ไปหาเงินมาขนาดนั้นเลยทุกคน ฉันจะได้รับของรางวัลยังไงก็เหมือนเดิมมาแหละ ก็ทำภารกิจเพื่อให้ได้รับของรางวัลซะสิ แล้วอันนี้ล่ะเจ้าเทนเซลเอลฟ์ ช่วยฉันเติมพลังให้ของขวัญนี้ได้ไหม ฉันจะเอาของขวัญยังไงเหรอ ของขวัญคริสต์มาสก็ให้มันเอาพืช กลายพันธุ์น่ะมันเป็นพลังนะรู้ไหม นี่ครับอีเวนต์ใหม่ แต่ก็ไม่ต่างจากเดิมมากนะ บอกตรงๆดู ทุกคนดูสิโอ้ seed shop restock ล้นเหรอ <laughs> โอเคเราดูกันแบบนี้เลยนะ seed shop ไม่ใช่ cheese shop cheese shop <laughs> ลิ้นพันกันแล้วครับ seed shop โอเคเรามัวแต่ยืนทำท่าเสียเวลาอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะครับ ไป garden สิปะโทเราจะมาเก็บพืช mutant อีกครั้งใช่ไหม เดี๋ยวนะต้น pomegranate อ้าวทำไมมันไอ้ทุกคนทำไมต้นทับทิมเราเล็กจังอะ เฮ้ยทำไมทับทิมมันต้นไซส์แค่เนี้ย ทุกคนทับทิมมันควรต้นใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอนี่ทับทิมโอ้โหต้นเล็กมากเลย ผมไม่เคยเห็นทับทิมอะไรเล็กขนาดนี้มาก่อนเลยเอ้ยทำไมพืชส่วนใหญ่มันโดนหิมะขาวโพลนหมดแล้วเนี่ยแม้แต่ต้น daylight ของเราก็ด้วย โอ้ pineapple pineapple นะครับ pineapple เดี๋ยวผมหาดูก่อนนะว่ามันมี pineapple ไหม pineapple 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 I have a pen อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> เล่นเกือบได้เล่นแล้ว นี่นะครับ pineapple choc แล้วไปถามราคาดีกว่านะเท่าไหร่อันเนี้ย คือมันขาวจนผมมองไม่ออกเลย อุ้ย เก็บไว้หายากหายากครับหายากหายาก อันนี้หายากสำหรับผมนะ เทียบกับต้นร่มแล้วคือผมหาต้นร่มง่ายกว่าเยอะผมบอกตรงๆ restock มาไม่เคยมีอะไรเจ๋งๆขายหรอกครับ โอ้โห มีแค่ pumpkin นะก็ซื้อมาเก็บไว้ดิ เฮ้ย เงินมีตั้งเยอะทำไมไม่มีนั่นสิเนาะทำไมจะซื้อไม่ได้ โอเคไปต่อไปที่สวนแล้วก็เก็บพืชของเราต่อนะ ทุกคนดูสิต้นร่มก็เยอะนะจะว่าไปเราจะมีแค่ส่งพืชกลายพันธุ์ให้เขาใช่ไหมอ๋อใช่ครับใช่ครับ ผมไม่รู้ว่าผมเอามาวางไว้ตรงไหนนะเอ๊ะเจ้ากล่องเนี่ยผมไม่รู้ว่าเอาไว้ตรงเอามาตอนไหนอุ้ยปรากฏว่าเราได้เป็นเฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรเข้าตัวผมไปเมื่อกี้เนี่ย อ๋อของตกแต่งเหรอครับอ๋อ ให้วางในฟาร์มเราสิท่าโอ้โหเอฟเฟกต์เยอะมากเลยนะครับกระหล่ำดอกพวกนี้ ผมไม่รู้จะทำอะไรกับมันแล้วกัน ดูสิครับมะพร้าวปาร์ตี้วิบวับวิบวับแล้วก็ไม่เคยเก็บไปหรอกผมบอกตรงๆเลย ผมแทบไม่เคยเก็บมาเลยนะเพราะอะไรเพราะว่าเก็บไว้เป็นปาร์ตี้นั่นเองเก็บไว้ประดับบารมีครับไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะมะพร้าวทองคำเหรอเมื่อกี้ผมเผลอไปเก็บมะพร้าวทองคำใช่ไหม ถ้าเราให้พืชเยอะๆไปแล้วจะได้เยอะใช่ไหม ก็ให้เยอะๆสิ เอามะพร้าวไปแล้วกันนะ ผมมันเจอมะพร้าวทองคำนะครับเดี๋ยวหาก่อนซิ GO Golden โอ้ ว้าวแต่ที่เจอ Golden มันหมานะสิครับ ฮะ โอ้โหทำไมมันเจอหมาแล้วเนาะนี่ฉันหมายถึง Golden นี่ coconut โอ้ coconut ทองคำใช้18กิโล วู้เก็บไว้นะครับจะว่าไปมันเหมือนลูกบอลนะมันไม่น่าใช่มะพร้าวทองคำนะครับ ใช่นี่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เลยไปถามราคาดีกว่ามันเท่าไหร่นะสตีเว่นราคาเท่าไหร่เหรอ โอ้เจ้านี่นะเหรอราคา14,000อ๋อทองคำแท้ๆทำไมมันถูกจะมาทองปลอมไหมนี่ครับทองปลอมทองปลอมแน่นอนครับทองปลอมช่างมันเรามาเก็บแอปเปิลเพิ่มดีกว่านะ อุ้ยแอปเปิลทองคำนะครับเนี่ยอ้าวฟ้ากลับมาใสแล้วสินะหิมะหยุดตกแล้ว โอ้โหเหมือนโดนทั้งลมโดนพายุโดนหิมะมันโดนไปทุกอย่างจริงๆครับเนี่ย ไม่มีแอปเปิลทองคำด้วยเหรอ เฮ้ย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 เป็นไปไม่ได้สิเป็นไปไม่ได้สิ เป็นไปไม่ได้สินี่ไงแอปเปิลทองคำในสปินตัก snowy gold ช่างมันเถอะครับเราไปดูกันดีกว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่เหรอ คือเราจะถามแต่ราคาสตีเว่นไม่ได้นะอู้19,000โอเคเป็นแอปเปิลที่แพงมากเก็บไว้นะครับอันไหนที่แพงๆไป เราไปให้เขาดีกว่าณเวลานี้ไปให้เลยนะครับโอ้แย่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 ไปให้ไปให้ไปให้เลยไปให้เลยนะครับเอาไปทั้งหมดเลย เอาไปทั้งหมดเลย อ๋อเราให้ไปทีละอันไม่ได้สิต้องให้หมดเลยต่างหากแล้วปรากฏว่าเราได้เป็นโอ้ยเสร็จแล้วเหรอของขวัญทำไมมันง่ายอย่างนี้ล่ะ เราก็ได้ของขวัญมาแล้วก็จงรับของขวัญมาซะ ของขวัญหายากเอาใหม่ อ๋อของขวัญจะมาใหม่ในอีก56วินาทีนะครับ แล้วมันได้หรือยังในกระเป๋าเรานั่นสินะ แต่ตอนนี้หนาวแล้วแหละครับรู้สึกหนาวมากๆเลยวิหนาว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 ไม่เอาอุ้ยอุ้ยอ๋อมันอยู่ตรงนี่ไง rare gift ใช่ไหม แล้วไหนล่ะ rare gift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  ของขวัญหายากอยู่ไหนเอ่ย ของขวัญหายากอยู่ไหนเอ่ย rare อ๋อใช่ครับไข่หายาก2ฟองอันนี้คงไม่คิดจะเปิดหรอกนะครับเรามา โอ้ยของขวัญสุ่มพืชแล้วว่าเราจะได้อะไรใหม่ปรากฏว่าเราได้เป็น ของเล่นขนาดเล็กอีกครั้ง ทำไมเขาให้เกลือจังไป รออันใหม่นะครับในระหว่างนี้ผมก็เก็บพืชรอไปก่อนแล้วกันโอ้ยต้นร่มฉัตรราคาแพงเลยนี่ ร่มฉัตรโอ้พระเจ้าผมเรียกมาซะดีเลยร่มฉัตรมันคือต้น daylight นะครับแต่มันเหมือนร่มนะต้นร่มของผมเนี่ย ราคาเท่าไหร่เหรออ๋อสาม อุ้ย 130,000ไม่เลวนะครับ ราคาใช้ได้เลย มันอาจจะถูกไปสำหรับผมก็ได้นะ แต่ผมไม่ขายนะ มันหายากอยู่แล้ว delight พวกตระกูลหิมะเนี่ย อุ้ย daffodil อันนี้หายากครับนานๆถึงจะมาเลย แต่มันก็พืช common แหละ ผมจะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น เออ buttercup อะมีเยอะมากเลยนะ แล้วไม่เคยจะมี buttercup มากขนาดนี้ เราขายต้น delight สักต้นก็โอเคนะครับ ผมว่า ไปที่สวนไปเก็บพืชกลายพันธุ์เล่นดีกว่านะครับผม skip ครับ โอเคครับแล้วของขวัญเราก็ได้มาอีกครั้งนะครับผมดูซิว่าเราจะสามารถให้ได้ไหมผมให้หมดเลยละกันนะ ปรากฏว่าเราก็ได้กล่องของขวัญหายากอีกครั้งนะครับ มา แล้วมาเปิดกันดีกว่า โอ้ของขวัญอันใหม่จะมาในอีก7นาทีนะครับ ซึ่งถือว่านานพอสมควรเลยนะครับ โอ้โหทำไมมันนานอย่างนี้ เอ้ยอันนี้อะไรผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย เพิ่งเคยสังเกตเลยนะครับ บอกตรงๆ ว้าว อ๋อที่ควบคุมฤดูกาลใช่ไหม เออว่าแต่อันนี้ยังกดใช้ละ ไม่มีอะไร อ๋อ ไม่มีอะไรนะครับ โอเคบอกว่าอีเวนต์ถัดไปจะมา อ๋อ ฤดูกาลถัดไปช่วงฤดูกาลถัดไปจะมานะครับ ก็คือสภาพอากาศนั่นเองมิน่าล่ะ นึกว่าอะไร เออไหนของขวัญหายากเนาะมาอยู่ที่นี่หรือเปล่านะ gift rare gift นะครับ เราได้แต่ของขวัญหายากมาเลย เราอยากได้อันที่ดีกว่านี้อะ อ๋อ ไม่ใช่ rare egg อะ อ๋อผมต้องหาอีกเองอีกใช่ไหมเนี่ยฮะ อ๋อ อยู่ข้างนี้นี่เอง เรามาเปิดกันดีกว่าครับ ว่าจะได้ของประดับอะไรเอ่ย Skip Peppermint Pop ว่าแต่ peppermint pop มันใช้ทำอะไรล่ะเนี่ย มันอยู่ที่ไหนอาหารไหม ไม่อยู่ที่ของตกแต่งอะของตกแต่งเราจะอยู่ตรงช่องไหน นั่นสินะของตกแต่งใช่ไหม ผมว่าผมหาไม่เจอนะ Pepper ใช่ครับไม่มี peppermint pop ที่นี่มันจะอยู่ที่ของตกแต่งแน่นอนเลย นี่ไง ใช่ครับ นี่ ไอเทมสำหรับวาง ไอเทมปัจจุบันมี3/275มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหเจริญจริงๆนะครับ เจริญมากๆเลย โอ้ นี่คือ shop โอ้ เอ้ย limited shop ไม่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 โอเคครับ part แล้วก็ไม่เท่าไหร่นะครับ part แล้วก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วมาขายของในกระเป๋าเราดีกว่า ผมน่าจะให้ไม่หมดนะ ดูซิว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะ ปรากฏว่าผมได้ประมาณ โอ้ย4ล้านกว่าเลยเหรอ ใช่ มันมีอันที่มันเป็นทองนี่นะอ๋อ นี่ไง peppermint top peppermint pop seed เออว่ามันจะเป็นต้นอะไรกันไว้เราค่อยมาดูกันเถอะนะครับ ในเพลานี้ผมก็ขอปลูกก่อน เรียกเพลา <laughs> ในเวลานี้ผมขอปลูกไปแล้วกันนะ โอเคครับแล้วเราก็ได้ปลูกต้น peppermint pop แล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหนด่านไหนหรือว่า map ไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม อย่าลืมไลค์ subscribe ด้วยนะครับทุกคน ดูเมล็ดก่อนสิ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม วู้ เย้